สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้ง ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนบุกเข้าไปจนถึงตัวของจอมมาร จอมมารจะยื่นข้อเสนอบางอย่างให้กับเรา ข้อเสนอนั้นคืออะไร รวมถึงวิธีการกำจัดจอมมารด้วย งั้นเราไปลุยกันเลยครับ เมื่อเราเผชิญหน้ากับจอมมาร
もしわしの味方になれば、
มันจะชื่นชมในความแข็งแกร่งของผู้กล้า แล้วเสนอแบ่งโลกครึ่งหนึ่งให้ผู้กล้าปกครอง
わしの味方になるか。
และถ้าเราอยากเป็นผู้ปกครองโลกครึ่งหนึ่ง
よろしい。
ก็ตอบตกลงครับ
では、わしらの友情の証として、そなたの武器をもらうぞ。
คำร้องขอต่อไปของจอมมารเพื่อยืนยันในการตัดสินใจ ก็คือต้องยกดาบของเราให้กับมัน
はは、すでにこの剣を手にしている。しかしもはやどうでもよいことじゃ。
และเมื่อผู้กล้าของเราไม่มีอาวุธ จอมมารก็จะเปิดเผยธาตุแท้
では、わしからの贈り物を受け取るがよい。お前に世界の半分、闇の世界を与えよう。
รางวัลที่เราจะได้รับจากความโลภคือการถูกโจมตีจากความมืด โดยที่ไม่มีอาวุธเพื่อใช้ตอบโต้ แล้วผู้กล้าของเราก็ถูกความมืดมิดกลืนกินไปชั่วนิรันดร์เมื่อเราเจอผู้กล้าแล้วเราเลือกทางนี้ครับ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันจะเป็นแค่ความฝัน ผู้กล้าไม่มีทางยอมรับข้อเสนอของจอมมารอยู่แล้วครับ ผู้กล้าจะแค่ฝันร้าย แล้วก็ตื่นขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่ง มันทำให้เราจะต้องไปเผชิญหน้ากับจอมมารอีกครั้ง และเมื่อเราไม่รับข้อเสนอของมัน การต่อสู้ก็จะเริ่มขึ้น การต่อสู้กับมันในร่างของพ่อมดเลือดมันมีไม่เยอะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนโจมตีให้แรงที่สุด
楽しもう。
ให้เราใช้วายไซส์เพื่อเพิ่มจำนวนในการโจมตี แล้วโจมตีด้วยท่าที่แรงที่สุดของเราครับ เวทมนต์ที่แรงที่สุดที่ผมมีคือคาแซฟครับ ไม่รู้ว่าใช่ท่ากีกาดีนหรือเปล่า เรามาลองใช้การโจมตีโดยใช้ ability ครับ ท่าที่แรงที่สุดก็คือ Giga Slash จะเห็นว่าท่าคาแซฟจะสร้างความเสียหายให้กับจอมมารได้มากกว่า ให้เราโจมตีโดยใช้เวทมนต์คาแซฟไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราโชคดี การโจมตีนั้นจะได้เพิ่มพลังจากตราสัญลักษณ์ จะมีรูปพระจันทร์เสี้ยวขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วการโจมตีของเราจะแรงขึ้นเท่าตัว
無礼者が。
ผมอยากจะขอเตือนไว้นิดหน่อย จอมมารจะสามารถร่ายเวทมนต์ Reflect เพื่อสะท้อนเวทมนต์ได้ ถ้ามันร่ายเวทมนต์นั้นเมื่อไหร่ ให้เราเปลี่ยนการโจมตีโดยใช้ ability
終わりだ。
ใช้ท่า Giga Slash ครับ
楽しもうぜ。
หลังจากที่เราโจมตีมันอย่างต่อเนื่อง มันก็ใกล้ตายเต็มทีครับ แต่ถ้าเลือดเราเหลือน้อยครับ ไม่จำเป็นต้องเสี่ยง
苦しむがよい。
แนะนำให้เติมเลือดก่อนดีกว่า และเมื่อเราพร้อมก็ค่อยไล่คาแซบอีกครั้ง
いっけー
เพียงเท่านี้ในร่างพ่อมดของมันก็เสร็จเรา
人間ごときよくも。これが勇者の光の力か。ならばなおさら負けることはできぬ。我が誠の姿見せてくれる。
จอมมารต้องยอมรับต่อพลังแห่งแสงสว่าง และปลดปล่อยร่างที่แท้จริงของตัวเอง และนี่คือร่างที่แท้จริงของมัน เจ้าแห่งมังกร ผมบอกได้เลยว่าการต่อสู้กับร่างนี้เป็นปัญหาอยู่พอสมควร ผมจะค่อยๆอธิบายไปช้าๆครับ ถ้าเราต่อสู้โดยที่เราไม่รู้จักมันครับผมบอกได้เลยว่ามันจะเป็นการต่อสู้ที่เราแทบไม่มีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะเลย เพราะจริงๆแล้วร่างมังกรนี่ การต่อสู้ของมันจะมีรูปแบบที่ตายตัว ถ้าเราเข้าใจรูปแบบของมัน เราจะสามารถเอาชนะมันได้ 100% ครับ งั้นเราก็มาเริ่มการต่อสู้กันเลยครับ เริ่มต้นให้เราเปิดด้วย ability Cop Out เทิร์นแรกมันจะโจมตีกายภาพใส่เราเสมอครับ ให้สะท้อนกลับไปได้เลย พอขึ้น turn ที่ 2 มันจะทำการ buff ใส่ตัวเอง เนื่องจากมันมีร่างเป็นมังกรครับ ฉะนั้นเราจะใช้ท่า Dragon Slash โจมตีใส่มัน หลังจากที่มันใช้ท่า buff เมื่อกี้ครับ ผมจะเริ่มนับหนึ่งที่ turn ต่อไป เพราะหลังจากนี้มันจะมีรูปแบบการโจมตีที่เป็น pattern อยู่ turn ที่ 1 ของมัน มันจะโจมตีกายภาพ 2 ครั้ง ให้เราใช้ ability Cop Out Turn ที่ 2 มันจะใช้การโจมตีกายภาพ1ครั้ง และโจมตีเวทมนต์1ครั้ง ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้ครับ จะใช้ Cop Out เพื่อสะท้อนการโจมตีมัน1ครั้ง หรือจะเลือกป้องกันโดยใช้ Defending Champion เหมือนผมก็ได้ เราจะได้รับความเสียหายน้อยมากๆครับ เพราะว่าผมขี้เกียจเติมเลือดบ่อยๆ ใน turn ที่ 3 จะเหมือนกับ turn ที่ 2 ครับ ผมเลือกใช้ Defending Champion
これでどうだ。
มาต่อกันที่ turn ที่ 4 เจ้ามังกรจะรู้สึกเหนื่อยจากการโจมตีใส่เราอย่างต่อเนื่องสำหรับ turn นี้มันจะหยุดพักเหนื่อยอยู่เฉยๆ เราจะโจมตีใส่มันโดยใช้ท่า Dragon Slash ใน turn ที่ 5 มันจะโจมตีโดยใช้เวทมนต์ใส่เรา2ครั้ง เราจะต้องใช้ Defending Champion เท่านั้นครับ แต่ตอนที่ผมเล่นผมยังจำไม่ได้ ผมเลยไปกดที่ Cop Out ครับ อย่าลืมนะครับต้องใช้ Defending Champion โชคยังดีครับที่ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก Turn ที่ 6 จะเป็นอีกครั้งที่มันหยุดพักอยู่เฉยๆ ให้เราใช้ท่า Dragon Slash ใน turn ที่ 7 มันจะใช้ท่า debuff ให้เราชะงักครับ มันจะใช้ท่านี้ใส่เรา2ครั้ง นี่เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่เราต้องใช้ Dragon Slash ตรงนี้เป็นอีกครั้งครับที่ผมเลือกผิดเป็น Cop Out ถ้าเราโชคดีไม่ติด debuff ก็ไปกันต่อครับ turn ที่ 8 จะเป็น turn สุดท้ายของ pattern นี้ มันจะโจมตีกายภาพใส่เราแค่1ครั้ง ให้ใช้ Cop Out สะท้อนกลับไปได้เลยครับ หลังจากที่การโจมตีกายภาพแค่1ครั้ง มันจะวน pattern กลับมาโดยการ buff ให้กับตัวเอง หน้าที่ของเราก็คือโจมตีมันด้วย Dragon Slash แล้วหลังจากนี้ล่ะครับ pattern ทั้งหมดก็จะถูกวนกลับมาเริ่มต้นที่ turn ที่ 1 มันจะโจมตีกายภาพใส่เรา2ครั้ง ให้เลือก Cop Out ครับ Turn ที่ 2 มันจะโจมตีกายภาพ 1 เวทมนต์ 1 Defending Champion ครับ เหมือนกับ turn ก่อนหน้าครับใช้ Defending Champion
これでどうだ。
Turn ที่ 4 มันจะหยุดพักจากการโจมตี ในรอบที่แล้วผมใช้ Dragon Slash ครับ แต่รอบนี้เลือดเราต่ำกว่าครึ่งหลอด ให้เราใช้เติมเลือดก็ได้ครับ
ベホイム。
ดูเหมือนใน turn ที่ 5 เนี่ย ผมจะเล่นผิดประจำเลยครับ เราจะต้องใช้ Defending Champion เพราะว่ามันจะโจมตีด้วยเวทมนต์2ครั้ง เป็นอีกครั้งที่ผมเลือกผิดเป็น Cop Out ครับ ต้องใช้ Defending Champion นะครับ Turn ที่ 6 มันจะหยุดการโจมตีใช้ Dragon Slash
ここだ。
Turn ที่ 7 มันจะใช้ท่า debuff ให้เราชะงัก 2 ครั้งครับ รอบนี้ผมไม่พลาดครับ ให้เราใช้ Dragon Slash
ここだ。
Turn ที่ 8 มันจะโจมตีใส่เราแค่ครั้งเดียว เพื่อ reset pattern ทั้งหมดครับ ให้เราใช้ Cop Out ผมไล่ pattern ทั้งหมดให้เพื่อนๆดูแล้ว 2 รอบ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ นี่เป็น pattern ใน phase ที่ 1 เอาเป็นว่าผมไม่ตัดออกแล้วกันครับ เพราะว่าในรอบที่ 3 เนี่ยมันจะจบ phase ที่ 1 แล้วล่ะ โดยที่ผมจะใส่กล่องข้อความไว้ด้านขวาครับ เพื่อจะได้รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ turn ที่เท่าไหร่แล้ว
ここだ。
และตอนนี้เจ้ามังกรก็มีเลือดเป็นสีเหลืองครับ มันจะเข้าสู่ phase 2 และใน phase 2 การโจมตีของมันก็ยังคงเป็น pattern แต่ว่ามันเป็น pattern ที่แตกต่างจาก phase แรก แต่จังหวะในการเริ่ม pattern ก็คือตอนที่มัน buff ให้กับตัวเองเหมือนเดิม ถ้าเลือดเราน้อยก็ heal ครับ ถ้ายังมีเลือดอยู่ก็ Dragon Slash ในช่วง turn ต้นๆ มันจะทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับ เพื่อบอกกับเราว่า ระหว่างเราสองคนทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่จริงๆ นั่นเป็นแค่เล่ห์เหลี่ยมของจอมมาร ใน turn ที่ 1 มันจะโจมตีกายภาพใส่เราสองครั้ง ให้เราใช้ Cop Out เหมือนเดิมครับ
ここからだ。
Turn ที่ 2 ก็จะเหมือนเดิมครับ มันจะใช้โจมตีกายภาพ 1 และเวทมนต์ 1 ให้ใช้ Defending Champion Turn ที่ 3 ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ โจมตีกายภาพ 1 เวทมนต์ 1 ใช้ Defending Champion เพียงแต่ว่าท่าโจมตีเวทมนต์ของมันจะเปลี่ยนไปครับ
おっと。
ทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยนไปใน turn นี้ครับ อาจจะมีช่วงที่ผมปรับตัวไม่ทันไปบ้าง ฟังที่ผมอธิบายแล้วกันครับ อย่าได้สนใจวิธีการเล่นของผม ใน phase ที่ 1 ครับ พอเราเข้าสู่ turn ที่ 4 เนี่ย เจ้ามังกรจะโจมตีจนเหนื่อย แล้ว turn นี้มันจะหยุดอยู่เฉยๆ แต่ใน phase ที่ 2 turn ที่ 4 มันจะโจมตีกายภาพใส่เรา1ครั้ง ให้เราใช้ Cop Out ครับ turn ที่ 5 มันจะโจมตีเวทมนต์ใส่เรา2ครั้ง ให้ใช้ Defending Champion ครับ
これでどうだ。
และ turn ที่ 6 นี่แหละครับ จะถึงเวลาที่มันอยู่เฉยๆ ให้เราใช้ Dragon Slash หรือจะใช้ heal ในการเติมเลือดก็ได้ turn ที่ 7 มันจะทำการ debuff ใส่เรา2ครั้ง เพื่อทำให้เราหยุดชะงัก ไม่ใช้ Dragon Slash ก็ใช้ท่า heal ครับ
これでどうだ。
turn ที่ 8 มันจะโจมตีใส่เรา1ครั้ง และ debuff ใส่เราอีก1ครั้งครับ Cop Out สะท้อนพลังโจมตีไปเลยครับ หมายถึงว่าถ้าสะท้อนได้นะ แล้วหลังจาก turn นี้ครับ มันจะวนกลับไป buff ตัวเองใหม่อีกครั้ง ให้เราเตรียมเลือดให้พร้อมเพื่อรับมือใน turn ต่อไป turn ที่ 1 โจมตีกายภาพ2ครั้งใช้ Cop Out ผมจะลองไล่ phase 2ให้ดูอีกรอบครับ ว่ามันเป็นจริงอย่างที่ผมบอกไหม turn ที่ 2 โจมตีกายภาพ 1 เวทมนต์ 1 ใช้ Defending Champion ครับ turn ที่ 3 โจมตีกายภาพ 1 เวทมนต์ 1 ใช้ Defending Champion เหมือนเดิมครับ turn ที่ 4 มันจะโจมตีกายภาพแค่1ครั้ง ใช้ Cop Out
ここからだ。
turn ที่ 5 มันจะโจมตีเวทมนต์2ครั้ง ให้ใช้ Defending Champion turn ที่ 6 มันจะหยุดอยู่เฉยๆครับ ใช้ Dragon Slash หรือ heal ก็ได้ turn ที่ 7 มันจะ debuff 2ครั้งครับ ใช้ Dragon Slash หรือ heal ก็ได้
ここだ。
turn ที่ 8 มันจะโจมตีกายภาพ1ครั้งแล้วก็ debuff ครับ ให้ใช้ Cop Out ถ้าย้อนไปดูก็จะรู้ว่าผมพูดรอบที่ 2 ก็เหมือนกับรอบที่ 1 นั่นแหละครับ รอบนี้มันกำลังจะ buff ตัวเอง เพื่อวนไป turn ที่ 1 เหมือนเดิมครับ นี่คือ pattern ทั้งหมดของมัน ผ่านไป2รอบเลือดมันก็แดงแล้ว หลังจากนี้ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น ผมไม่อาจบอกได้ว่าเพื่อนๆจะเล่นตาม pattern นี้กี่รอบถึงจะจัดการกับมันได้ เพราะด้วยเลเวลและค่า strength ที่เรามีไม่เท่ากันครับ แต่ผมมั่นใจว่าถ้าเพื่อนๆมาถึงตรงนี้ โดยที่มีเลเวลเกิน 30 ต้องชนะมันได้ง่ายๆอย่างแน่นอน ผมต้องขอย้ำตรงคำว่าง่ายๆด้วยครับ เพราะไม่แน่เลเวลน้อยกว่า 30 เพื่อนๆก็อาจจะกำจัดมันได้ครับ สำหรับผู้กล้าของผมในตอนนี้เลเวลประมาณ 40 จากตอนเริ่มต้นผมจะต้องทำตาม pattern 3 รอบ ถึงจะทำให้มันเลือดเป็นสีเหลือง พอขึ้น phase ที่ 2 ทำตาม pattern 2 รอบ จากเลือดสีเหลืองจะกลายเป็นสีแดง แล้วหลังจากนั้นทำตาม pattern อีก1รอบ ผมต้องทำตาม pattern ที่บอกมาตั้งแต่แรกครับ รวมทั้งหมด 6 รอบด้วยกัน และผมก็ได้พูดคำนี้สักที เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถกำจัดมันลงได้ แล้วหลังจากนี้เราก็ได้พบกับฉากจบของเกม Dragon Quest 1 แน่นอนว่าทุกอย่าง happy ending ครับ พระราชาแห่งแทนทิเกลจะยกเมืองให้กับผู้กล้าของเรา แต่ผู้กล้าของเราปฏิเสธครับ จะไปสร้างเมืองของตัวเอง และองค์หญิงเกรินแห่งแทนทิเจลก็ขอตามผู้กล้าของเราไปด้วย ในฐานะภรรยาและราชินีแห่งเมืองใหม่ที่ผู้กล้ากำลังจะสร้างขึ้น เพื่อทำหน้าที่สร้างลูกหลานเพื่อสืบเชื้อสายของผู้กล้าโลโตะ เพราะในวันที่จอมมารกลับมาอีกครั้ง สายเลือดผู้กล้าจะต้องทำหน้าที่ปกป้องโลกใบนี้ และนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าเราจะได้เจอใน Dragon Quest 2 ซึ่งผมจะเล่นต่อจากนี้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆครับ อยากพูดคุยหรือให้กำลังใจเชิญที่คอมเมนต์ครับ เล่นเกมให้สนุกและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ